ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆน้องๆทั้งหลาย เสน่ห์มาแล้ว พาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพรคือเก่าพี่น้อง สมุนไพรอย่างตาเสน่ห์ ข้างล่างนี่แหละครับผม ต้นทับทิม คือบ้านผมเอื้นต้นหมากพิลาผมพี่น้องเลย คือภาคอื่นสิเอื้นใดๆกับโบจักคือกันเด้อครับเด้อ หมากพิลาบ้านผมเอื้นครับผมภาคกลางเอื้นหมากทับทิมเพิ่นเว้า มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าประโยชน์เพิ่นมีอย่างในพี่น้องครับผมนี่แหละครับ ต้นทับทิมคือต้นหมากพิลาที่บ้านผมเอื้น กำลังออกดอกสวยงามพี่น้อง สรรพคุณเพิ่นมีหยังอยู่บ่ตาเสน่ห์ สรรพคุณเพิ่นมีหลายอย่างได้พี่น้องเอ้ยประโยชน์เพิ่นมีหลายอย่างพี่น้องเพราะว่าผม สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนมันเป็นหมาก พอดีดอกมันออกพี่น้องก็เลยสิถ่ายดอกให้มัน ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ประโยชน์ของเพิ่นมีหลายอย่างพี่น้องไอ้ต้นทับทิมนี่คือจังหนึ่งคือจังวิตามิน วิตามินเลยสูงพี่น้อง แร่ธาตุสูงต่อร่างกายของคนเฮาเด้อพี่น้องเด้อกินมากมันพี่น้อง บ่ได้ให้กินใบมันได้พี่น้องเอ้ยให้กินมากมัน ดอกมันก็บ่ได้ให้กินพี่น้องเอ้ยกินมากมันมากสุกมันพี่น้องเอ้ย ใบเพิ่นนี่มีประโยชน์บ่มีคือกันพี่น้องเดี๋ยวผมสิบอกเด้อว่าประโยชน์ของเพิ่น มีหยังใบของเพิ่นนี่ ช่วยป้องกันมะเร็งได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ อันมากทับทิมคือมากสุกมันหละพี่น้องเอ้ย สามช่วยอัน ลดการอักเสบ ของบาดของแผล พี่น้องเอ้ย สี่ป้องกันหวัดได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ กินมากทับทิมนี่มันจะช่วยป้องกันหวัดเฮา ผมปลูกหลายปีแล้วละพี่น้องต้นนี้บ่ได้กินมากจากเทื่อนอนเจาะพี่น้องเลย <laughs> บ่ทันนอนพี่น้อง นอนเร็วกว่าคน กินมากมันนะกินเม็ดมันตัวหวานๆหันช่วยลดความดันได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ลดความดันได้อย่างดี ช่วยป้องกันโรคหัวใจพร้อมพี่น้อง สรรพคุณเพิ่นมีหลายอย่างพี่น้องกำลังออกดอกออกผลอย่างดี ช่วยอัน บำรุงสมอง ให้ความจำดีขึ้นกินหมากทับทิมให้กินหมากพิลานี่พี่น้องเอ้ยแต่กินบ่อยๆให้กินเป็นประจำได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นกินเทื่อเดียวได้ กินบ่อยๆกินเป็นประจำมันจะช่วยไปเตือนความจำเฮาให้ สมองเฮาคืนมาให้จำดีพี่น้องเอ้ย เจ็ดซอยลดน้ำตาลในเส้นเลือดพี่น้อง กินมากทับทิมในซอยลดน้ำตาลในเส้นเลือดได้อย่างดี เป็นท้องร่วงบ่ท้องร่วงบ่ยากพี่น้อง ประโยชน์ของเพิ่นคือหักเอาใบเพิ่นนี่ละพี่น้อง ทั้งต้นทั้งใบต้มเลยพี่น้อง ท่านที่ท้องร่วงหรือถ่ายหนักถ่ายเบา ต้มกินประมาณจักแก้วสองแก้วอาการท้องร่วงของท่านสิดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะหยังจังหูจักตาสนี่ เคยเป็นพี่น้องเคยกิน ตอนถ่ายนักนี่พ่อเคยต้มให้กินพี่น้อง ก็เลยหูจักว่าประโยชน์ของเพิ่นมันป้องกันและรักษาโรคท้องร่วงได้อย่างดีพี่น้อง ประโยชน์ของทับทิมนี่เพิ่นมีประโยชน์หลายอย่างพี่น้องเอ้ย แต่หักสู้บ้องบ่ได้พี่น้องบ่ทันบ้อง ว่าสิกินให้ได้บ้องกินก้อนมาแกะออกเน่าจนเบิดพี่น้องเอ้ย สู้สู้บ้องบ่ได้ คือผีเสื้อหั่นละพี่น้องมาไข่ใส่ คือแมงวันทองหั่นละพี่น้องแมงวันทองมาไข่ใส่มัน บ่ทันเป็นดอน ประโยชน์ไผเป็นท้องร่วงท้องหยังกะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อให้ต้มกินลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพื่อเฮาสิบ่ได้เสียเวลาไปนั่นไปนี่พี่น้องเฮาต้มกิน ท้องร่วงกะเซาพี่น้องเอ้ยหาย บ่กินกินเบิดบ่พอหม้อกะเซาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นสิไปซอยยับยั้ง ซอยยับยั้งอันบ่ให้เฮาท้องร่วงนัก กินแล้วก็สิเซาพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับผมพี่น้องขอขอบบุญขอบคุณครับผม เดี๋ยวมันเป็นมากเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับ